สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย ก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นพระสมเด็จปรกโพธิ์ย้อยนะครับหลวงพ่อกวย นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นพิมพ์ฐานร่องนะพี่ๆนะครับปี2512นะครับเนื้อผงใบลานนะ นี่นะครับก็ผมได้มาอย่างนี้นะครับ ผมได้มาอย่างนี้ก็เลยมาพาชมกันอย่างนี้คากรอบอย่างนี้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวก็สไตล์ ของเรานะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแกะนะครับแกะให้ดูกันทุกซอกทุกมุมเช่นเคยนะครับนะ พระได้มาผมไม่ห่วงครับนะครับผมไม่ห่วงรับชมด้วยกันนะพี่นะครับนี่นะครับ ก็อยากจะบอกว่านะครับเขาใช้มาอย่างนี้นะครับเราได้มาแบบ เขาใช้มาอย่างนี้นะครับเราก็ให้ดูให้ชมกันนะครับนะ องค์นี้ดูนะครับนะเนื้อหาดูนะครับเนาะ เนี่ยนะครับพระปี12นะครับเนาะ ถึงยุคดูง่ายใช่ไหมครับเนาะคราบไข่ต่างๆแล้วก็มีนะครับนะ มีทองคำเปลวแบบทองคำเจิมนะครับติดมาด้วยนะครับเนาะเดี๋ยว ขออนุญาตแกะนะครับ นี่นะพี่ ก็นะครับเนาะ อย่างที่บอกไปนะครับนะพระปี12นะครับเนาะนะครับก่อนอื่นนะครับเนาะเป็นพิมพ์ เดี๋ยวเราเข้าไปดูแนวทางการเล่นหานะครับเนาะเป็นพิมพ์หลวงพ่อกวยนะครับเนาะเป็นพระเล่นเป็นหลวงพ่อกวยนะครับเนาะ นะครับแล้วก็เห็นไหมครับ ความเก่าพวกเนี้ยเห็นไหมครับต้องดูให้ถึงยุคนะครับเนาะของปี12เห็นไหมครับถึงยุคไหมครับ นะไข นะครับข้างในนะครับเนาะน้ำเป็นตัวประสานนะครับอบร้อนชื้นระเหิดระเหยขึ้นมาตามผิวเห็นไหมครับเนี่ยแหละครับเนาะ นะครับธรรมชาติความเก่าก็ต้องให้ถึงยุคนะพี่นะมันก็แค่นั้นเองนะครับเล่นพระนะครับเนาะ นะครับถ้าใครนึกภาพไม่ออกเอาปีนิยมกันก็นะครับเนาะสมเด็จ100 ปีเนาะนะครับสมเด็จ100 ปีนะครับ สมเด็จ100 ปีก็ เดี๋ยวนะครับ สมเด็จ100 ปีก็พระปี15นะครับเดี๋ยว นะครับสมเด็จ100 ปีก็พระปี15นะครับนะสังเกตนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ สายตาสั้นนะครับเดี๋ยวมันไกลไป นะครับ สมเด็จ100 ปีก็ พระปี15นะพี่นะเนาะพระปี15เห็นไหมครับเห็นคราบไข่ไหมครับ นะครับ100 ปี15ไหมครับมันจะมีคราบไข่ครับนะครับความเก่า จะเป็นไข่ไข่นวลๆนะไปดูนะครับสมเด็จ100 ปีปี15นะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับเนาะแต่เนื้อผงพุทธคุณหรือเนื้อผงใบลามันก็นะครับเนาะนะครับ มันก็เหมือนกันที่ว่านะครับมันมีน้ำนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นตั้งอิ้วหรืออะไรก็ช่างนะครับเนาะมันมีน้ำเป็นตัวประสานครับ นะครับธรรมชาติของน้ำมันก็คือระเหิดระเหยนั่นเองนะพี่นะดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เนี่ยนะครับเนาะโพเด้งๆโพย้อยเด้งๆดูหูดูเสียนดูความคมชัดนะครับเนาะ นี่นะครับธรรมชาติของพระแท้ไหมครับ นี่นะครับเนาะ ก็เช่นเคยครับนะครับเดี๋ยวเรา ไปดูแนวทางการเล่นหากันนะครับ นี่นะครับเนาะ เห็นไหมครับชัดเจนไหมครับนะ นี่นะครับเนาะเว็บท่าประจันนะครับเห็นไหมครับออกบัตรออกใบได้นะครับแล้วดูเห็นไหมครับ ที่ผมบอกเห็นไหมครับ คราบไขนะครับของการระเหิดระเหยของตัวประสาทเห็นไหมครับจะเป็น เนี่ยจะเป็นขาวๆปกคลุมนะครับเนาะ ก็คือไข่นั่นเองเห็นไหมครับมันก็แค่นั้นเองนะครับเนาะ เล่นพระนะครับเนาะมันก็ดูให้ถึงยุคนะพี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนาะ ปกโพย้อยหลวงพ่อกวยนะครับ12นะครับเนาะพิมพ์ฐานร่องนะครับเนาะปกใบลานนะเห็นไหมครับฐานร่องเห็นไหมครับ ดูฐานนะครับเนาะ เคลียร์เลี้ยวๆนะครับผมนี่นะครับ นี่นะ แหมมี <laughs> ก็อย่างว่านะพี่นะพระบล็อกเดียวกันเห็นไหมครับเนาะ ตรงปลายๆมีโค้งขึ้นมากระดกขึ้นมาหน่อยนะครับเนาะนี่นะแต่มันก็ไม่ได้เป็นตำหนิอะไรนะครับแต่มันก็เป็น บล็อกบังคับอะนะพี่นะเนาะนะครับเห็นไหมครับมันก็เหมือนกันนะ <laughs> เห็นไหมครับ นี่นะ นี่โพย้อยนะครับเนาะโพคมๆนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ นี่นะ เส้นสายอะไรสังกติอะไรมันก็นะเพื่อนพี่นะมันเป็นพระพิมพ์บังคับนะพี่นะครับ นี่เห็นไหมครับเนาะนะครับ มันก็พระมันเป็นบล็อกนะครับมันเป็นบล็อกอะไรพวกนี้นะครับมันก็เป็นสิ่งที่นะครับเห็นไหมครับมันก็เป็นสิ่งที่ มันต้องเหมือนกันนะครับเนาะมันไม่เหมือนแบบ มันไม่ใช่แบบพระหล่อโบราณนะครับพระทำมือนะครับเนาะพระ handmade พระทำมือนะครับเนาะหล่อโบราณนะครับแค่คุมนะครับแค่คุมไฟโลหะอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็คุมไม่ได้แล้วใช่ไหมครับเพราะจุดหลอมเหลวมันต่างกันนะครับเนาะนะครับตอนนี้มันหลอมมันคือมันคุมไม่ได้นะครับมันยังหลอมเหลวคือยังไม่เต็มร้อยเอาไปเทใช่ไหมครับมันก็ไหลเข้าร่องเข้ารูความคมชัดแบบว่าเป็นจีวรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมันก็ไม่ต้องไม่ชัดอยู่แล้วคือถูกไหมครับ เพราะโลหะมันยังหลอมไม่เต็มที่ไงนะครับเพราะมันหล่อโบราณไงนะครับจะมาบอก มันต้องมีขีดมันต้องมีอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบไอ้ตรงนั้นนะครับมันมีองค์ที่มันมีอ่ะ มันก็มีครับนะครับในองค์ที่มันเป็นโลหะที่มันคือโลหะอ่อนนะครับเนาะแต่โลหะที่มันแข็งที่มันแบบจุดหลอมเหลวมันไม่เท่ากันมันก็นะครับมันก็ยากหน่อยนะพี่นะในความหมายผมนะครับเนาะ นะครับ ก็นะครับ <coughs> ก็ให้ดูไอ้นี่ไปแล้วนะครับก็เล่นทั่วๆไปนะครับเนาะเห็นไหมครับมีหลายเนื้อนะครับเนาะ ผงพุทธคุณนะครับผงใบลานนะครับนะมาดูในหนังสือนะครับเนาะ <coughs> นี่นะพี่ เห็นไหมครับ ผงน้ำมันนะผงน้ำมันผงพุทธคุณน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับผงใบลานนะพี่นะเห็นไหมครับ นี่นะครับในหนังสือก็ทั่วๆไปครับเล่นหาทั่วๆไปนะ แล้วดูเสียนนะครับหูนะครับเนาะเห็นไหมครับ ความคมชัดนั่นเองนะพี่ความคมชัดของนะครับ พระแท้นั่นเองนะพี่เห็นไหมครับ นะครับ ก็นะครับในสายตาผมก็คือนะครับดูให้ดูเพื่อนๆดูขนาดนี้แล้วครับก็ ง่ายๆสั้นๆนะครับ นะครับแท้ดูง่ายนะครับเห็นไหมครับ เก่าถึงยุคนะครับพิมพ์ชัดเจนนะครับในหนังสือหลวงพ่อกวยก็เล่นหาชัดเจนนะครับเนาะ ก็ใช้พุทธคุณได้ สบายใจนะครับเนาะสำหรับคนที่ ศรัทธาหลวงพ่อกวยนะครับผมนะ นี่นะครับ แล้วดูมีทองคำนะครับมีทองคำเปลวแบบทองคำเจิมนะครับเนาะนะครับเจ้าของเขาก็นะครับ เอามาไปแปะไว้นะครับเนาะดูความศรัทธานะครับเนาะนะครับ แล้วก็ผมจะบอกอีกอย่างนะครับเนาะสำหรับคนแบบสำหรับผมละกันนะครับนะครับ คือใครก็รู้นะครับว่าคนติดตามผมมานะครับว่าผมเล่นพระเก่านะครับนะผม สะสมพระเก่านะครับแต่พระหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับเป็น ผมถือว่าหลัง 2500 แล้วกันนะครับเป็นหลวงพ่อกวยเป็นเกจิยุค 2500 ที่ไม่กี่รูปนะที่ไม่กี่รูปที่ผมใช้ขึ้นคอเหมือนกันนะครับนะครับเป็นพระหลัง 2500 อีกรูปหนึ่งนะครับที่ ผมศรัทธาแล้วก็ใช้ขึ้นคอนะครับ ผมว่าของท่านขลังดีนะครับเนาะใช้แล้วมีประสบการณ์ดีๆเยอะนะครับเนาะก็คือ การเงินการงานดีนะครับเนาะคือส่วนตัวผมนะนะครับนะก็คือผม จะแนะนำพี่นะครับนะว่าถ้ามีโอกาสก็หาของท่านมาใช้นะครับคือไม่จำเป็นต้องมาเช่ากับผมนะครับก็คือเอาสิ่งที่ผมบอกเนี่ยนะครับไปหาดูกับใครก็ได้นะครับเนาะเรื่องการดูพระแท้นะครับเนาะ นะครับเช่ากับใครก็ได้ครับนะครับแต่ขอให้แท้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับเนื้อหาให้ถึงยุคนะครับปี12ใช่ไหมครับนะครับ นี่คาบไขนะครับ คมชัดนะครับเนาะธรรมชาติคมชัดก็คือธรรมชาติพระแท้นะไม่มีนะครับ แล้วหลัง 2500 หลัง 2500 ลงมานะครับเนาะเครื่องไม้เครื่องมืออย่าลืมเรื่องนี้นะครับเครื่องไม้เครื่องมือในการแกะในการอะไร นะครับมันคมชัดแล้วครับ นะครับมันคมชัดแล้วครับนะครับมันคมชัดแล้วนะครับเนาะ นะครับ จะมาบอกปี1กว่า2กว่าแล้วมันโยโยเยเยอันนี้มันก็ไม่ถูกแล้วนะครับเพราะเครื่องไม้เครื่องมือมันคมชัด เครื่องไม้เครื่องมือมันทันสมัยนะครับผมนะจะมาบอกทำมือมันโยโยเยเยเพราะอย่างนั้นอย่างนี้พระปี1กว่ามันไม่น่าจะใช่แล้วนี่แบบนะครับ ถ้าพระทำมือใช่ครับแต่ถ้าพระที่เป็นแบบมีบล็อกต้องแกะบล็อกอย่างเงี้ยนะครับความคมชัดมันต้องมี นะครับเพราะเครื่องไม้เครื่องมือมันทันสมัยแล้วนั่นเองนะพี่ๆนะครับ นี่นะครับก็คือสิ่งที่ผมจะบอกนะครับความคมชัดก็คือความประณีตของ นะครับของพระแท้นั่นเองนะครับ เพราะมันมีการจ้างการแกะการช่างแกะอะไรอย่างนี้นะครับ ฝีมือช่างมันพัฒนาไปเยอะนะครับพี่ๆนะครับ ก็มานะครับลงกล้องกันนะครับผม นี่นะครับเนาะพระสมเด็จนะครับปกโพย้อยหลวงพ่อกวยนะครับเนาะ เนื้อผงใบลานนะครับนะพิมพ์ฐานร่องปี2512นะครับเนาะ เนี่ยนะครับ ดูนะครับเนาะ พระเกศหูนะครับแล้วก็โผนะครับความคมชัดเห็นไหมครับบางจุดก็มีก้านอยู่เลยนะเห็นไหมครับ นี่นะครับพระสังกตินะครับเนาะ นะครับแล้วก็พระปี12นะครับดูเนื้อหาเห็นไหมครับ ต้องเป็นไขๆปกคลุมนะครับก็คือเก่าถึงยุคนั่นเองนะครับเนาะถ้านึกไม่ออกก็สมเด็จ100 ปีนะครับปี15เห็นไหมครับ จะมีไขเรื่อยๆปกคลุมนะครับมันเกิดจากความเก่าไม่พี่นะครับ นะครับมันเกิดจากความเก่าครับนะครับเนี่ยนะครับคราบไขปกคลุมต่างๆนะนี่นะครับ นี่นะ นี่นะครับเนาะความคมชัดนะครับดูให้ถึงยุคนะครับ เนื้อหาถึงยุคแล้วก็พิมพ์นะครับก็แนวทางในการเล่นหาที่ผมพาเพื่อนพี่ๆดูกันไปนั่นแหละนะครับเนาะ นะครับพิมพ์นะครับว่าเป็นพิมพ์ของท่านอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มาดูคมชัดนะครับดูเนื้อหาถึงยุคนะครับ เล่นพามันก็แค่นี้เองนะไม่มีนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับคราบไข่ปกคลุมนะครับเนาะ นี่ นี่นะครับ ก็เก่าถึงยุคครับมันพี่นะครับเนาะ นี่ นี่นะครับสวยงามดีครับนะครับเนาะนะครับ พิมพ์ใช่นะครับเนาะ พิมพ์ใช่นะครับธรรมชาติการสร้างก็คือคมชัดอะไรอย่างนี้ต่างๆใช่นะครับเนื้อหาถึงยุคมันก็จบแล้วครับพี่ นะครับพระเครื่องมันไม่ได้แบบพิสดารอะไรมากมายขนาดนั้นนะไม่มีอะไรแล้ว นะครับถ้าเราเข้าใจนะครับถ้าเราเข้าใจในสิ่งที่เป็นไปนะครับเนาะ นะครับมัน นะครับ ศึกษาอะไรนะครับนะมันต้องศึกษาจากสิ่งที่มันอ้างอิงได้นะครับเนาะนะครับทำไมเนื้อหามันต้องเป็นไขเหมือนแบบถามตอบนะครับ ทำไมมันต้องเนื้อหามันต้องเป็นไขก็ความเก่าไงครับเนื้อตัวประสานเปรียบเทียบได้ใช่ไหมครับดูสมเด็จ100 ปี4ปี15ไปดูสิเห็นไหมครับทุกองค์จะมีไขหมดเลยเห็นไหมครับ นะ มันคือมันเปรียบเทียบได้ครับนะครับเนาะบางทีนะครับพระเราเกิดไม่ทันนะครับคุณไปชี้นะสมมุตินะที่เราเกิดไม่ทันกันนะครับเนาะ นะครับถ้าเราไม่ดูอายุไม่ดูเนื้อหาไม่ดูธรรมชาติที่มันเป็นไปไปขีดขี้ติ่งหูเขาต้องเลี้ยวอย่างนี้นะหูเขาต้องเลี้ยว นะครับถามจริงๆครับนะครับผมถ้าผมเปรียบเทียบเป็นสมเด็จ สมเด็จวัดระฆังแล้วกันนะครับพระเกศวัดเกศโยนะครับนะพระเกศทะลุซุ้มพระเกศต้องทะลุลงมาพระเกศต้องชนติ่งอย่างสมมุตินะครับมันต้องอย่างนี้นะครับพูดกันจังเลยครับนะครับผมอยากจะรู้ว่าคุณเคยเห็นแม่พิมพ์เหรอครับคุณมีแม่พิมพ์มายืนยันไหมครับ ว่ามีเกศอย่างนั้นแล้วจะแท้ถูกไหมครับ เอาถ้ามีเกศอย่างนั้นแท้แล้วเขาทำเกศขึ้นมาทำเกศตรงกันมันก็แท้สิครับถูกไหมครับถ้าคุณไปดูตรงนั้นถูกไหมครับ มันอ้างอิงไม่ได้ครับนะครับแต่ถ้านะครับ นะครับ แต่ถ้านะครับคุณอ้างอิงจากดูนี่เนื้อหาทำไมเก่าอย่างนี้ไปดูวัดพับถูกไหมครับ วัดพับพระยุคเดียวกันเก่ากว่าด้วย นะครับเห็นไหมครับนี่แนวทางมันเป็นอย่างนี้นั่นนะครับเขาเรียกว่าอ้างอิงครับเทียบเคียงอายุ ถูกไหมครับแล้วเพื่อนพี่ว่ามันใช้เป็นหลักได้ไหมอะครับ ถูกไหมครับก็เหมือนเอาสมมุติว่าเราไปขึ้นศาลแล้วกันนะครับเนาะสมมุติเอาไอ้หนุ่มไอ้คนเนี้ยมันอายุ70ปีนะครับบางคนไปนั่งชี้ไอ้นี่ไงคิ้วมันบากเนี่ยเพราะมันอายุมันต้องอายุ70แน่เพราะคิ้วมันบากเนี่ยไอ้เนี่ยคิ้วมันบากเลยมันอายุ70มันถูกไหมอะครับ แต่ถ้าทำไมอายุ70นี่มึงดูลุงข้างบ้านนี่กูนี่มึงดูใบเกิดเขานี่สมมุติไอ้คนนี้มันไม่มีใบเกิดนะครับเทียบเคียงอายุสมมุตินะ ครับที่สมมุติดูกล้องวงจรปิดไปประมาณอายุอะไรอย่างนี้นะครับประมาณอายุนะสมมุติว่าไปทำผิดแล้วดูกล้องวงจรปิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ไอ้มันเนี่ยมันคิ้วบากเนี่ยมันอายุ70แน่มันคิ้วบาก มันมีอะไรอ้างอิงไหมครับ แต่ถ้าไอ้ทำไมเองว่ามันอายุเองก็ดูลุงคนนี้สิเองดูท่าทางดูการเดินนะครับคนอายุเยอะมันจะขย่องขย่องมันจะอย่างนั้นดูหนังแขนเขาสิดูผมเขาสิดูถูกไหมครับ เขาเรียกเทียบเคียงอายุครับนะครับพระเครื่องมันไม่ได้ยากครับนะครับแต่คุณไม่เข้าใจนะครับนะคุณไม่เข้าใจในสิ่งที่มันเป็นไปอะนะครับเนาะบางทีนะครับมันเป็นพาณิชย์ครับ มันเป็นพาณิชย์ครับนะครับผมบอกตลอดนะครับว่าผมเป็นเซลล์นะครับผมเป็นเซลล์เก่ามาก่อนนะครับ นะครับผมบอกตลอดครับนะครับขายของนะครับเนาะเรา present สินค้าเราไม่จำเป็นต้องไปโจมตีคนอื่นครับนะครับเนาะไปว่าไอ้นั่นเก๊ไอ้นั่นเก๊เพื่อที่จะขายของกูนะครับกูมาขีดไอ้นี่ไว้เพราะกูขีดมีติ่งตรงนี้กูแท้ของไม่มีแม่งเก๊ก็เหมือนกันนั่นแหละเขาเรียกว่าโจมตีครับนะครับคุณไป present ของคุณจบครับ ถูกไหมครับ นะครับ ทำไมอะครับนะครับหาเงินมันไม่จำเป็นต้องเหยียบหัวคนอื่นขึ้นไปเลยนะครับอยากเด่นอยากดังมันก็ไม่จำเป็นต้องเหยียบหัวคนอื่นขึ้นไปนะครับ เราเดินในเส้นทางของเรานะครับเนาะผมว่านะครับเนาะเราเดินยังไงนะครับเนาะเราตั้งใจยังไงนะครับคนเข้าใจเราเขามี นะครับผมเชื่ออย่างนั้น นะครับคนที่แบบเข้าใจตัวตนเราจริงๆเขามีครับนะครับเขาคือเขาเข้าใจในสิ่งที่เราพูด ในสิ่งที่เราพยายามจะสื่อนะครับเนาะมันมีครับนะครับ อยากเด่นอยากดังถึงขนาดตะกายเพื่อนฝูงเหยียบแม่งขึ้นไปนะครับซ้ำเติมมันขึ้นไปกูจะเด่นกูจะดังนะครับ แต่สักวันครับนะครับเหนือฟ้ายังมีฟ้านะครับเนาะ นะครับวันหนึ่งคุณทำใครนะครับเวรกรรมนะครับมันก็จะมามันก็จะวนมานั่นแหละ นะครับมันก็คือตามเหตุและผลที่ผมพูดตลอดนั่นแหละนะครับเนาะ นะครับโลกเรามันก็อยู่แค่นี้แหละนะครับเนาะนะครับจะช้าจะเร็วเท่านั้นเอง นะครับก็โอเคนะเพื่อนพี่นะครับเนาะก็ขอบคุณพี่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะแล้วก็ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะก็ฝาก ถ้าพอจะได้ความรู้ได้แนวทางอะไรบ้างไม่มากก็น้อยก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ